สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องกายจะพามาทำแกงอ่อมหมูใส่ฟักทองนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ มีฟักทองหั่นไว้แล้ว แล้วก็เนื้อหมูหั่นไว้แล้ว แล้วก็ผักเตรียมที่จะ ใช้ มีตะไคร้ มีต้นหอม มีโหระพาเนี่ยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ค่ะ มาใส่พริกแห้งเลย ใส่พริกแห้งจะได้เผ็ดๆ ใส่ตะไคร้ แม่น้องกายจะไม่ตำละเอียดนะคะ ตำแบบหยาบๆ ทำแบบ คนอีสานบ้านเฮาทำกินกันนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อย เวลาตำมันจะได้ตำง่ายๆ ใส่หอมแดงเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่หม้อเลย เดี๋ยวคั่วไปพร้อมหมู เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟคั่วเลยนะคะ คั่วหมูให้สุกก่อนค่ะ ค่อยใส่น้ำ
นี่ค่ะคั่วหมูให้สุกเลย เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ชูรสไปเลยค่ะตอนคั่ว แค่นี้พอ พวกแกงพวกผัดเนี่ยไม่ต้องใส่ชูรสเยอะนะคะ ไม่เหมือนทำส้มตำหรือพวกน้ำพริกอ่ะก็ใส่ชูรสเยอะๆพวกแกงพวกผัดอย่างนี้ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเลย จะได้นัวๆ ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ จะได้แซ่บๆนัวๆ ปลาร้าต้องปลาร้าต้มสุกนะคะ
หมูสุกแล้วก็ใส่น้ำเลยค่ะ ถ้าใส่น้ำแต่ตอนแรกเดี๋ยวเนื้อหมูมันจะไม่นุ่ม ก็คือใส่น้ำปลาด้วยนะคะ นิดนึง ไม่ต้องเยอะเพราะว่าใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ
นี่ก็ใส่ฟักทองเลยนะคะ ฟักทอง ซื้อมาลูกนึงก็แบ่งครึ่ง เดี๋ยวไว้ทำของหวาน เพราะว่ากินใส่แกงอ่อมมันคงกินไม่หมดนะคะ
แม่น้องกายใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ ทำแบบบ้านบ้านเลยค่ะ คนอีสานเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วมันถึงจะอร่อย จะนัว แล้วก็เข้มข้นด้วยค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง นี่ใส่หัวหอมเลยนะคะ หอมต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่าจะอร่อยไหม อืม นัวแล้วค่ะ แซ่บนัวเผ็ด ใช้พริกแห้งตำแล้วมันเผ็ด แซ่บนัวเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วด้วย ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบบ้านๆเลย แบบคนอีสานเขาทำกันเลยนะคะ นี่ฟักทองสุกแล้วนะคะ ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ แม่น้องกายไม่ได้ใส่ใบแมงลักนะคะ ใส่ใบโหระพาจะอร่อยจะหอม ก็คือแล้วแต่คนชอบอะค่ะ ถ้าใครชอบใส่ใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลัก ทีนี้ก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เอาแค่พอผักสลดก็พอไม่ต้องแบบให้ผักมัน นี่มาก แค่นี้ก็ แซ่บแล้วค่ะ แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองแบบบ้านๆเลย แบบคนอีสานเขากิน ทำกินกันค่ะ นำไปทำได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนี้แม่น้องกายก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องกายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะมาใส่ชามเลย ได้กินข้าวกัน นี่แหละค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องกายนะคะ
ทำแล้วก็มากินดูค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่ค่ะ แกงอ่อมหมูใส่ฟักทอง อืม อร่อยค่ะ แซ่บๆ นี่เลยแกงอ่อมหมูใส่ ฟักทองแซ่บๆ แซ่บๆยั่วๆเลย ทำแบบกินแบบบ้านๆนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ เยี่ยม แซ่บๆ ลองทำกันดูนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆ แล้วก็มีฝนด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ